ฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีก สองพันสิบสี่ นัดล้างตาฤดูกาลที่ผ่านมาเสาร์ที่ ยี่สิบหก เมษายนนี้กว่างโซ้งมหาภัย เชียงรายยูไนเต็ดยอดทีมขวัญใจชาวเชียงราย พร้อมทำศึกใหญ่ นัดนี้เปิดสนามยูไนเต็ดสเตเดียมขอเก็บ สาม แต้มเต็ม รับการมาเยือนของขุนพลทหาร สุภาพบุรุษวงจักร อาร์มี่ยูไนเต็ดที่ขอไล่ล่าแบ่งแต้มออกจากทีมเชียงราย อย่าพลาด ร่วมชมและเชียร์ให้กำลังใจกว่างโซ้งมหาภัย วันเสาร์ที่ ยี่สิบหก เมษายนนี้ ที่สนามยูไนเต็ดสเตเดียม เวลา สิบเก้า นาฬิกาเป็นต้นไป รับประกันความมันศึกในครั้งนี้ตลอด เก้าสิบ นาทีเต็ม
ไม่เคยต้องกลัวใคร หัวใจที่เรามุ่งไป ด้วยกันหากพรุ่งนี้เราต้องเจอสิ่งกีดขวางสักเท่าไรเราจะพร้อมเดินก้าวไปด้วยกัน เชียงรายยูไนเต็ด